โอเคนะคะ ตอนนี้ไอซ์อาร์สยามนะคะ จะเริ่มทำภารกิจ Ice bucket challenge นะคะ ตามคำท้าของพี่สถาพร เป็นพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวนะคะว่าไอซ์จะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะ แล้วก็ มีพี่สถาพรเขาท้าพี่เหลือเฟือวกชกด้วยนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งแพทย์หญิงอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ มาดูกันว่าจะทำได้ไหมหลังจากที่ตีกอล์ฟเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับมาบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำภารกิจอันนี้ให้สำเร็จแล้วก็จะได้บริจาคเงินสมทบให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรค ALS กันด้วยนะคะ ดูดิโอ้ย เย็นแน่ๆเลย เรามาเริ่มกันนะ อ๋อไม่มีแรงจะยกอ่ะ แล้วก็ ไอขอท้าคนต่อไปนะคะ ขอท้าพี่หลุยนะคะ ที่อยู่ ก่อนบ่ายคลายเครียดแล้วก็พี่โจอี้นะคะ บาซูนะคะ แล้วก็มีคำท้าจากหลายๆคนด้วยที่เคยท้าไอมาก็อย่างเช่นลุงบีมนะคะ วงไอแซนะคะ ก็ขอท้ากลับไปด้วย แล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าหนาวเป็นแฟนคลับไอซ์อาร์สยามนะคะ รับคำท้าภายใน 24 ชั่วโมง